นี้วันที่14กรกฎาคม2568เป็นวันที่75ที่ข้าพเจ้าสุภานริมสวัสดิ์ขอสวายเสียงสวดสัตยานพระสูตรพระปริญมนต์ต่างๆสวัสดิ์เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและอาจารย์ธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาาจรย์ทั้งหลายขอเจงพระพุทเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครเป็นชนะในบุตรอย่างจริเนื่องได้เทิน หนึ่งบิกบ่าวพันธะนาตัยอาหารสัมมาสัมพุทโธพระครวญพระคุณพระกรรมารตอภิวาเทมิสวากขาโตัพระครวญตาธรมโมธรรมังนาสามิสุปฏิปันโนพระครวญโตสาวะกะสังโฆสังฆังนะมามีสองบิกบูชาพระเพลพิณาอาหารสัมมาสัมพุทโธสุตีรังป่าเรนิพุโตคุณเอฏฐะระมาโนธานิปรัมหิสัจติสติยาวชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังฆังสารังคตตัปูเชมิ้และตานาตัยังธรรมังสารามิโสตินา สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมานตาสกาวาเลตุอัจฉริคฉันตุเทวตาสัทธรรมมุนีราชัสัตตุนันตุสัพพะโมกตังสัตเทกาเมจารุเตชิสิขาและเตันตลิเขวิมาเนตีเตระเถสคาเมแต่รุว่านักขาหานิเตหาวัตถุไม่ทิเคเตคุมมาเจริญตุเทวาชาลัทธาวิสเมยักขะกันทพนาคาสิถันตาสัตเทเกยัมุนีวรวาจนาสาธบุเมสุนันตุธรรมะสวรรคาโลยม่ทันตาธรรมะสวรรคาโลยม่ทันตาธรรมะสวรรคาโลยม่ทันตา สี่บทสวดปุพพระพาคะนโมการนโมตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัะห้าบทสวดไตรสรณาธรรมนับปาถัพุทธังสจรนานฆะฉามิธรรมังเจรนานฆะฉามิสังฆังสจรนานฆะฉามิทุติยามปีพุทธังสจรนานฆะฉามิทุติยามปีธรรมังเจรนานฆะฉามิทุติยามปีสังฆังสจรนานฆะฉามิ ตติยามปีพุทธาสนานังคัจฉามิตติยามปีทำมังสนานังคัจฉามิปฏิยามปีสังฆสนานังคัจฉามิหกบทสวสัจจคิริยคัจฉานตฏีมสนานังอัญญพุทโธมีสนานังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสวดทีมโหตุสัพพทานนตฏีมสนานังอัญญธรรมโมมีสนานังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสวดทีมโหตุสัพพทานนตฏีมีสนานังอัญญสังโฆมีสนานังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสวดทีมโหตุสัพพทาเจ็ดบทสวดตีแลตนะ ตานามคาถาพุทธังนั้มีรัตนภูตสารีรัติตังธรรมังนั้มีรัตนภูสาวิสุทธิ์สาแังสังฆังนั้มีรัตนภูตสูสีละติภิเอตังนัมีติรัตนารัตนตาเยาวังสัมมาสสะโมสริตาวัตถุวิเศสัพพูตังอัญโยยานยุตตาคุณะโยคะวัสสาวะกังอตุมิตายัมทิปิตเทวะยถาภิิตทันเตเอตังวินาตติตะเลสะมะสัมภเวนะโลเกกะทาติจติเลนจะปาตุภูตังธรรมภิระยามวิสยังอติทุทะ วิโยหิปัตติตาสะเมหิวินวิชัญญาลูปังโลกัมิเกหิติอาถันจุป,ปะละัพผะนมียงเกสันติสุทุวิธิตังคุณนักตายตาญาณเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสะตังมณสีสุท,สทธัปปัสสะทัถานังปุญญติกานะมะสามุตตะมะปุญณะปูมังทุกขปะปมุตจะนะมุขะสารานังขาตานางังปูชาระเหสุปะละมังอภิปูชเนยังนิพพานะสันติคิริยายุปานิสัยยะถัง สมาิเลสามลาโสทนาสิธิยาจะสาธุีอัตถกุศเลหุป,ปะเตวมีอย่างปาเนหิจะปิดสารนังฆะมนียา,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 มายเมวาตัดสมาหิตังติรัตนางสารนังขตตมหะละตินทวังณะนเนสูรมาสมานาปูเชมัจจะปิดสัตาตังอุป,ปะสะนันาติตาตัานุปาลิจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตัาสุกเตนะสุขีพระเวนุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทัธรรมวินัยมหิ ปมมาณภูโตโลกุตระาพิสมโยนีโตสุโฉชังปัสโสปานิสยะจะยายะอายามปีโหตุวัตถุตะเยปาริจิตโตสุปาสาทะกาโลแต่นัมกานสิทธิคาขาโยจักุูมามูหามลาประกาศโถสามังว่าพุทโธสุขโตวิมุตโตมาละาปาสาวินิโมตยันโตปาเป็นสิเขมังชนะตตังวิเนยังพุทธังวันตังสีรษานามามิโลกัสานาถามจาวินายะกันจาาันเตจสาเซจิยะสิทีหตุ สัพพันตะระยาจะวินาสมเรณ์จูธรรมโมทโชโยวิยะกัสสัตถุทัศเสสีโลกัสสาวิสุทธิมังคังนินญาณิโกธรรมัชรัสสาาลีสาตาวะโหสันติการสุตินโนธรรมมังวะรังสีลักษณะมานิโมหะปะทาลังอุปสันตะทาหันตังติชศาติชยสิทธิโหตุสัพพันตะระยาจะวินาสมเรณ์จสัทธธรรมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสาปาปุปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยเจโกจะสวากขา ต่าทำมังวิธิตังกะโรติสังฆาวรันตังศีลสาระมามิพุทธานุพุทธังสัมมาศีลทิฏฐิตันติเจษสถานติเจษกสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสมีนตุปเจ้าบทสวนนโมกะอัตตะฐานนโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสสามิเหสีโนนโมอุตตมะธมัสสะสวาขาตัสีวะนิเตมิทัพนโมมหาสังฆาสาวีพิสุทธสีระทิฏฐีโนนโมโอมาตายาลัทธะละตัลตายะสะสาวทุกังนโมโอมากาตีตัสตัสสวาทูตตตายะสปีนโมกาลปะพาเวนัคสัง พิพัฒนสันตุอ so ุป <properties> ัตถวานโมกาลานุภาวินาศสุปฏิโหตุสมภารนโมกาลัสสะเตเชนวิธิเมหิโหมิเตชวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสูตรต่งเอกังสัมัยยามพระครวาสักเคสูตรพิหัทิกับเรือสูตรสมิงมหาวันยมหาชาพิบูลสังคีณสัมพิงปัจจมาตหิภิปุสสัตติภิสัตติหิวะอรหันเตหิทัสสศติจโลกะท้าตูริเทวะตายเยตุยนะสันนิปิตาโหติพระครวญต่งทัสสานายาพิบูลสังคันจะต่โภสตุนัง ุทาวาสการิการนางเทวนาอิัพพโหติยังโคกขวาสาสเซสุทินสติสัิะสุมิมหาวมีมาศานพิภูสังเทนะสัพทีมปัจจามัตหิภิกูสัเิสัเวะอรหันติหิทัตติจลโลกาชาตุิเทวตาหิปุยนะสันติบริกาหโหติพระกวันตังทัสสาหิพิภูตสงคัญจัยานุนะมะยมปีเยนะพระวาตนุบัสังกมยามะอุสังกมิจวาพระกโตสังกิเตปันจจัถาพายามาติอัตโาเตวตา เทวยะถาปินามัคคพลาวะปุริโสสัมัญชิตังวะภาหังภาษาระยะภาษาลิตังวะภาหังสัมมิเทยะเอวะเมวะสุตทาวเสสุเทเวสุอันตระกีตาพระสววตโตปุระตุปตุระหังสุอัตจระกตาเจวะตาพระขวันตังเอะอภิสเวาเทตวะเอจามังตังอัตถังสุเอจามังตังสิตาโกเอจามังตังพระขวัตโตสันติเจี๊มังคาถังอาพาติมหาสมบูรบกว่านัสมิเทวะกายาสมะขตาขตัมหายีมังธรรมะสมัยยังพระจิตาเยวะอัปปลาชิตตสังฆานิอันจระกู布拉เทวะตาพระขวัตโตสันติเจี๊ยมังอภาสิิตตกโว สมา iesen, services, ทหัางสูจิตตังอัตโนชุกัมภันต์สูสารตธิวานีตานิขัยธวันีธริยานีละขันติปัฏิตาติอัตโขวปะราเทวิตาภะวะโตสันติเกศีมังคาถังอภาสิเชตวะกีรังเชตวะปริทานอินทัตีละโอหัสจารมีชาตจเจรันติสุทาวิมะลาจักขูมัตตาสุทันตาสุขสุขุสูนาคาติอัตโควะปะราเทวิตาภะวะโตสันติเกศีมังคาถังอภาสิเยติภูตังสนาลัคตาเสนณะเตชะมิสันติอปายะภูมีปะหายะมานุสังเทหัง วกายยังปริเลสันติสติอาโะกระะเพชโอมาเตสีูยนัพเบัสูตรลกะทาตัสเทวตาสันนิิตาโหติตถาคตานันิเบันสูตเกกตสูตทานันโพัมมาัมติทธาเตสัพิเะัน์าตรระมาเัวะเทวตาสันนิติตาเหติถาอตาหิเยพิเบัสตรระทาตัาสัตพุทธานสัมิพันตานัง เอตัดประมาเยวะเทวดัสนิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิเมหังเอตระหิอารติขีสามิพิกเวเทวะกายานานามานิขิแตงิสามิพิกเวเทวะกายานานามานิเทิสามิพิกเวเทวะกายานานามานิตังสุนาถาสาธุกังมนัสิกรโรถาภาสิสามิติเอวันพันเตติโขเตพิกุปกะวะโตปะจัตสูสุภะวะเอตัดทวโรจัสิโลกรรมนุกัตสามีเจพภูมิมาจัชสิตาเยสิกาชุวิชพระลังเปรกัตตารสมาลิตาปุถุสีหาวัสรินาลุมาหัสาวิสันตุโนโอนาตัมระสาวิษณุท้าวิปนัสสนา ตะสนมนาเวลาพิโยปัญจเตยตวาเป็นกาปิลาวทเวตาจมาติยัทธาสาวเกศาสนีละเตเทวัญญาพิการตาเตวิชนาถาพิโทเตจ่าอัตตาปสุตวะพุทธศัตาสนาังเตสัมปาตุริหูยนะมนุษานทัศนาอปเปเกกมาทัสะอาสกาอัตตลินสตาเอกสหัาสานัมอมนุษานะมาทสุภเปเกนันตามาทักงคิสาสภาปุราภุสัจจสัสาพิญญาวิิตวานะจกมาตโตมมาติยัทธาสาวเกศาสนีละเตเทวัญญาพิการตาเตวิชนาถาพิโทเยวังที่แต่ยปโส ชาตาสหัสสายวยชขาภูมิกัณฑ์เปรตมัวาห์อีที่มันโตสิติมันโตวนนะมันโตสัตติโนมัทวนาทิ่จมุกิภูนางสมิติงวันังชาตาสหัสสายเหมาวัชขาณัตตาวันิโนอยที่มันโตสิติมันโตวนนะมันโตสัตติโนมัทวนาทิ่จมุกิภูนางสมิติงวันังชาตาคิลรติสหัสสายวัชาณัตตาวันิโนอยที่มันโตสิติมันโตวนนะมันโตสัตติโนมัทวนาทิ่จมุกิภูนางสมิติวันังอีเจริโสลสหัสสายวัชาณัตตาวนนีนอยทีมันโตสติมันโตวันนะ เวสามิทาปรจจักรตายกานานะตวันนี้ที่มันโตชติมันโตวันนาบรรโตสัตตินุมทัพมนาพิจมุนพิภูนางสัมมิติงวนังภุมมพีโรละชคาฮโกเปุลลสานิเวสนาพิญโยนาสตสหัสานานไปยุรุปัสติคุมมพีโรละชคฮโกเปุลสานิเวสนาพิญโยนาสตะสหัสายานานปยุรุปัสติภูมมพีโรละชัฮิโกโสปะคัสัมมิติงวนังปุริมันจที่สังราชทตาละโสวะสติชันทัพพนาอธิปติมหาราชยศิสต Ment, ที่นังจากที่สังฆราชวิรุฬหกตปัสสาสติคุมพันธนาทิปติมหาราชยนตสศิโสภูตตาปิตัสสะพหาวงทัณหามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนนะมันโตสั้ศรโนุโมธรมานาทิจามุที่ผู้นางจะมีติงบวนาคานาทิปติมหาราชยนตสศิโสภูตตาปิตัสสะพหาวงทัณหามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนนะมันโตสั้ศรโนุโมธรม มานาอภิธรมุพิกุนาสมิติงมนาปุริมที่สังขตาละโถตักพีในน้วิลุหะดโกมิเมียวปัญชีเมนาวิรูปปะโคโูเบระอุจลางที่สังจัตตารโลเตมหาราชาสมันตาจัตโตโลที่สามท่ทานและมานาอาถังสุปิเลกาปิลาวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูมันจาริการสถามายาคูเตงคูเบเตงคูวิภูจาริภูโตสถานจัตชัโนมากามาเสโถจัตพีนุพันธุนิพันธุจัปนาทุโอปะมันโยจัตเทวสุโตจัตมาจารุจิตจเตโสจัตคันทัพโสโ อาคูปัญจติโพเทวติมพุะลุยศะมัสกาเอกเปนเจริญเกิราสนกันข้าพาสหาราชุพิโมทมนาพิตามูพิโกนางสมิติงวนังอาถาคูนะบาสาเาจพระเาอยู่หัวรัากาลที่11าระอาทสมเาจายะจุลจยมเกา้าเจาอยน่หักพระบาคสมเด็จพระจลมเนลาเาอ่าัระาสมิติงวรังเยนกลราเจสาอย่หัติริบาสมดพระจุทจอมะกลเวหาอยสเัวพนะาทสมเดจระุลจอนเกน้าเจ้าอัง อาภัยยันตถานาคาราชาณมาสิสุปันนาโตเขมมักาติพุทโธสันนะหะหิวะจาหิปวะหายันตานาคาสุปันนาชานะมะกาสุภูตังวิชิตตาวัชิระหะเถนะสมุทังอสุลาสิตาพระตะโรวะสาวะเสติที่มันโตยะสัจสีนุกะละกันชามหะสิมาอสุลาธานะเวคาสาวิปปจิตติสุตจิตติจัปะหาราโชนนมุจิสหะเอสะตตันจักผลิตปุตตานังสัพเพโดชจักนามะกาสันนะหิจาวะพะริงไชนังหลุมพระทามุปะขโมสัมมาโยธานิพพาทันตีพิขุตมิตรีวานัง อระโพชเทวปัวปช,ววชวีจัตเโชวะโยตถัทขาขมูวรุณาวรุณาเทวสุม,มจักรยสัจสานะเมตตากรุณาการิกาอักูเทวยสัจสิโนทัศน์เตทัสส,สะจทะกายญาส,สัตตินานัสสาววนิโนทิมัตโตสุติมันโตว,วันวนาวันโตสัสสิโน โมทัมมานาพิจมุพิขูนางสมิติวนังเวทูเจเทวสาริจอาสมาเจทุเรยมาจันทัสุปานิสาเทวเจท้าวอาคูุระคิตาจุริยสูปานิสาเทวจุริยมาคูพละคิตานักขัตตานิพละคิตวาอาคูมันทวะลาหการพระสูนธรรมวสุโมเสตโองสกุปปะคปุลินทเถโทชัเสเตทัสธากายาสัพเพนานักตาวานิโนยที่มันโตจุติมันโตวันละวันโตทิสัสสิโนโมทัมมานาพิจมุพิขูนางสมิติวนังอาถากูสาภูเทวชะละมัคคีสิขาลิวะอริยกาจัลโลชาจัอุมาปุภาณิพา กรุณาสหธรรมะจะอจุตาจะอนิชกาสุริยาลุจิลาอาคูอาคูวัสวะเนศินุทเศสเถทัศกัจจายาสพีนันัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตวัศิโนมันทัมนาพิฆมุพิภุนาสัมพิติีวนาสมานามหาสมานามมนุสสามนุสุตตมากิทามปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาคูหระโยเทวาเยเจโรหิตาวาสิโนอาระขามหาปาระขาอาคูเทวาะยะสิโนุทเศสเถทัศกัจจายาสพีนันัตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนาวันโตวัศิโนมันทัมนาพิฆมุพ ทุกกลุมหาลุนาคูเบคนทศสาวาอุาตะไคหะโมขาอาูเทววิจักขณาอัชธารมตาหาลากชาวิสกาจายัสสีโนชนังอาคารปชนโยโยทิสาวิวัสติเศเสตทัศธากายาัพนัตตาวนโนที่มัตตชติมันโตนะมันโตสติโนมัมานาภิกกมุภิขุนาสมิติวินังเคมิยาตุสตายามาคักาจายัสสีโนสมพิตกาลามัตเทชิติจมาตุอาสวาิมานัตุโอาคูอาชาคุปรนิมิตาทเสตทัศธากายาสัปพีนัตตาวันโนทมัตโตติติม สภานันาตาวานิโนนัมับนวะเยนะอาคารชมเยเจนเจใส่สาสหะพุทธาชาติมัติยาโอคตินนามนาสว่างทัชเอโมคัตารางาคันจันคาวาสิตาติตังสุภาลธรรมะตสละมัโตจ่าปุตตาอิทิมโตสหะสำนักกุมาโลติสโสจ่สโศภาคัตจมิติงวันังสหัสภะลันหะลันหามะโลกานังมหาพระลันหามะพิจิตริติอุปป อุปัตโนทุติมันโตทีสมากโยริสัติโสทัศเสรษฐีสราอาคูปัญจกะวะสัตวติโนเตชะจามสโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเทภิกันเตสินเทเทเวสัพพะรัตมะเกมาละเสนาภิกคนมิปัจจกันหาสามอันธิยังเอทัศนหาถาปาทัถาละทินาพันธมะทุโวสมันตปาริวาริธรรมอาวมูจิทาโกจินังอิติตัธรรมมหาเทนุกันห้าเสนาเปศยิปปานินาตละมหาจัตศ สารังกตวานาะเพราวงยถาปะมุสกโกมีโค,นโค,โคธนาย,ายันโตสวิชุโกตถาโสปะเดยวเทาวจีสังคุโทสยัมวเตยันจัสัพพะพญญายาวิกิตวานะสัพหูมาแตโตมันจะยิ่สัทธาสาวกเกสัสนีเนเนนรเตมาลเกษตรนพิการตาเตมิชานาถาพิกาวโวกโบเตจะอัตปามังุสุตวพุทธสัตสัสนาวีตะลังหยิปะกมุงในสังโลมปิชยุมสภเวิชิตตาสังขามาพยาติตายโยศรีนโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชนิสุตตาติ เสกบุตรสวนมังคละสุดทางหนึ่งเสวนาจะพาลานังปฏิทานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอตัมมังคลามุตตมังสองปฏิรูปะเทสะวาโสจะภุเพจะกตปูจตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลามุตตมังสามพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสีสีโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตัมมังคลามุตตมังสี่มาตาปิตุอุปทานังปุตตาธารสัสสังฆะโหอนาคุลาจักรรมันตาเอตัมมังคลามุตตมังห้าทานันจธรรมจริยาจักยาตากานันจัสังฆะโหอนนาวชานิกรรมานิเอตตัังงมมมคลุ คาลติวิสรีปปามัชปานาจะสัญโมอัปามาโทจะตทำเมสุเอตมังคลรมุตตมังเจคาระโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตาการเลยนะรำมัสสาวนางเอตมังคลรมุตตมังขันติจัตสูวะจัตสตาสมานานันจัทัศนังการเลยนะรำมัสาวกช่าเอตมังคลรมุตตมังกล้าตปูจะพระธรรมจัริยันจะอริยสัจนะทัศนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลรมุตตมังสิพุทธสาวโรกรรมเมหิจิตังยสันกัมปติ อาโสกังมีระชังเขมังเอตามังคลามุตตมังสิเอเอตาทิสานิกตวานะสัพพะถามะปาราชิตาสัพพะทาโสถิงพัสันติตันเตสังมังคลามุตตมันติสิบสองบทสวนรัตนผริตยังกินจีวิตังอิทังวาหุลังวาสัพเพสุวายางรัตนานพนตังนโมสมังอัติตาถากตินะอิธัรมปีพุทธเเรัตนานพนตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขายังวิระชังอมตะันปณีตังยะทัชชะสัพยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสมัติจินจีอิธัรมปีธรรมีรัตนานพนตังเอเตสัตเนะ สุวัตถิโหตุ Bref, ยังพุทธาเศสโปริมันนะปริวันนะยีสุจริงสมาธิมานันตาริกัญญะมาโหสมาธินาเตนะสมโมนวิชติอิทัมปีทมเนรัตนนปนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุขละอัฏฐสตัมปัสสัตตาสตาลิเอตานิยุคานิโหตีใจท่านเอญาสุขตัดสัตสาวกาเอเตสุขินานิมหาพลานีอิทัมปีสังเครัตนนปนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปายุตามนนะสัตทานเหนะนิกามิโนโคตามสัตสนามี เตเปฏิปตามาตางพิคาหาและทำพุทธานิพุติงปุญชมานาอิทัมปีสังเครัตจานำปฏิตายในนัสเจนะสุวัตถีโหตุขีนางภูรานังนวานติสัมพมมีลักษะจิตตายะติเกภาวัสมีเตขีนพิชาวิรุฬหิสันทานวิพันติทีราทิถายามปฏิโปอิทามปีสังเครัตจานำปฏิตายในนัสเจนะสุวัตถีโหตุอิศามบทสดธรรมบทสหาสวรรค อัตตาเวชิตังเสยโยยะจยังอิตาลาปชาอัตตาทันตัสสะโพสานิจังสัญญาตาจาริโนเนวเทโวนะคขันโผนะมาโรสหโพมุนาอิชิตังอปาชิตังยะกะยิลาตถาลูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทส่วนเกณฑ์ปุตสูภาษิตามิทางเตนะพคะวตาชาลต,ตาปัสสตาอรหัสตาสัมมาสัพพเทนะเอทาตุมเหมาอนุสาวรีวนะมาปารลรมมามะปัรายะมาอิปิกิรายะมาปีทักกาสัมปทานีนะมาตะเกเหตุมานยยะคะเหนะมาอาการะปาริวิตะเกนะมา คิดถิงนิชานักขันติยามาพภะลูปกายะมาสัมมาโนโหคารุยะธาตุเมหิอัตานาวะชาเนยยาถาอิเมทะมากุศละอิเมทะมาสาวะชัยอิเมทะมาวินยุขระหิตาอิเมทะมาสัมมาตาสมาธินาอหิตายะสุขายะตสาวตันติอาตัตุมหิปัชชะเหยียายะถาตุเมหิอัตานาวะชาเนชาเนยยาถาอิเมทะมากุศละอิเมทะมาอนาวัชัยอิเมทะมาวินยุปัสถาอิเมทะมาสัมมาตาสมาธินาหิตายะสุขายะตสาวตันติอาตัตุมหิอุปัสสมปชชะอวิหิวิหะเลยาถาติ ข้าพเจ้าบทสวดอุปนิยติชีวิตสามัคตมาโยฉสรูปานิสัสนะสันติสานะเอตังพยายามมรณะเป็นขามาโนปุญญาอันนี้กัยิราถาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตสามัคตมายังสรูปานิสัสนะสันติสานะเอตังพยายามมรณะเป็นขามาโนโลกามิสังปาชะเหหันสันติเตโกโยทักกายนาสันยมวาจายะอุชาติตัตสาตังสัตสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวะมาโนปัสโรติปุญญัง ทมโหเวรลกติธรรมจาริงทำโมสติโนกขาวะหาติเอสาสังโตทำโมสติเนอนเคติขจติธรรมัจารีสัพเพสังขาราอนิจติยถาปัญญายปัสติอถาวิพันติติทุกเถเอสัมมาโควิสุทิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสติอธานิพิติติทุกเสเอสัมมาโควิสุตติถาอิปโวเาสดอปันนกาชาดก อัปันนักกัฏฐานะมเกตุติยังอาหูตัดจาเอตัดพัญญายะเมีาวีตังคันเหยยะอัปันนักกงทาหูเวสสลังยันติปัปพรตานิวัณานิจ่อารามะลุขะเจตยานิมนุษสารพญาตัดจีจานิตังโคเสลังเกียงมังนีตังสนานมุตตะมังนีตังสนานมาคัมมะสัพพาทุกขะปรมุจติโยจ่พุทธัญญะธรรมัญจะสังคัญจะสารังคตโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสติทุกขังทุกข้สมุปาทังทุกขะตัจจะาอจิตกังมังอริยัญจะ ที่ทางทุกขูปะสมะขามีนางเอตังโขสาระนางเคมะเอตังสาระน้ำมุตตมังเอตังสาระน้ำมาคัมมะสัพพะทุกขะปมุตติปิ17บทสวดพระเทศกาลสักคาถาอธิตังอติตังนานะว่าฆ่าเมญยะนัปฏิจเกอนาคตังบุคคลไม่ควรทำยิงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะืทาติสัมปีนันต์อัปปตานันจานฆ่าตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอะไรไปแล้วสิ่งที่ไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุััััััััััันงงงงงงโยยยธธธมมาาสสสสสททตปปิิอหคุวรรเ ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจ hmm. จุบันไม่งดเนี้ยมีความแค้นในทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นคพิเจริญทำนั้นหนึ่งเดือนให้โปรโปงเธออาเชว่ากิจจมาตับฟังโกชัญญาวัฒนาสุเวณทมีความเพียรเสดมไม่หลัใครรจะรู้ความตายในวันพุ่มนาอินโนสังฆารันเตนะมหาเสนีนะมาจูนนเพราะว่าความขัดเงกับมาตุลผู้มีเสนาอย่างนั้นอมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวมิหาริมาตับปิงอโหรัตสามมาสันทีต่ีงกติอย่างนี้ควเพเยริญจารุนันวาผู้มียาติตพเจริญมุนีริยประรชนีพ แปดบทสวดทีน่าเราจะเวทนาตาค่ะชราธรรมมีฉลังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลบพ้นความแก่เป็นไม่ได้พญาทิธรรมะมีพญาทิอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลบพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาแวนะธรรมมีเมรัะอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลบพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหินเมปีเตหินเมรังเตหินนาพาววิณาพาววเราจะละเว้นไปจากต่างคือว่าเราจะต้องไปฟังพลาดจากของและของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงธรรมะสัตว์มีธรรมะทายาทธรรมะโยนิธรรมะพันทุกประการพระิสารนาเรามีการเป็นขอของตนมีการเป็นผู้ให ยังกำมังกลิสามนิการัญญางาาาวัปปะกังวัตถาทายาธาพระวิสามนิเราทำจำอันเนียว่าเป็นบุรุษเป็นบาปจะเป็นทายแจ้งจว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหีอภินหังปัจเจเวคีตพาเราทั้งหลายคนพิจนารณายอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดสิบเก้าบทสวดเทวดาวอุโยชนักคาถาบทส่งเทวดาทุกขปะตจันทิทุกขพยาปตาจันิพยาโสกปตาจันทิโสกขาขตูสัพเพปีาปานิโนเอตาวัตจะอัมเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันติิิสทธยา ทานังจารยาสูตรสัจชายาสีละขัาวตรสัมภาภาวนาพิฏฐาขุนตุและข้าตรตากตาสัพพิูุทแะะรัปตาปันเจนาจัรจายยังพระอาหันตารย์ังนตาจารย์เจนเช่นละข่งัธรรมิสัพสบ่สิบทวดเทวะสาปฏิทานคาถาหันธรมยังปฏิทานคาถายยพนามเสยยาว เทวตาสันติวิหารวาสินีภูเปิขเลโพธิขเลตะหินติหินตาธรรมะทางนีนะพวันตุปุชิตาโสถิงกระโเตทวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวการจะพิขโวสาลามิการจะทานนปติอุปัสกาข้ามจะเทสารนิขมาจะอิสลาสัปปานนภูตาสุขิตาภวันตุเตชละพุชาเยปิจะอันทัศสังภาวสังเสรทัชชาตาอัตโวปปาริกาเนียนิกาธรรมะบังปฏิจะเตสัพเพปิทุกขจักกระโตุสังขยังฐานาตุสีลังสตางธรรมโมธรรมะทาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัถายะจะหิตาจะ อามเถระกัตุสัทธมโมตัปเปปิธรรมจาริโนวุทิงสัปปาปุเนยมะธรรมเมอริยปัตเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทส่วนกับพัดปัดปีทานคาถาอันธรรมะยังปฏิทานคาถาโยภะนามเมสีหนึ่งปุญญสติธานิกตจจะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะพัดพินโหตุสัตตานันตาปะปะมานะกาขอสัตทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งผลพุนทั้งหลายอิทธข้าพเจ้าได้แล้วเยปิยาคุณะวันตาจะไมหังมาตาปิตาโยทิฏฐา เมจาปายัต ah ิถาวาอันเยอชัตตาเวริโนคือชนเหล่าใดเป็นที่เ receptor ผู้มีคนมีบรราและพิดดนข้าเป็นต้นเพียงพระเจ้าที่เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตท์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสตาติพันตะตาติดถันติโลกัสมีเตภูมมาจโยจตูโยนิกาปเจกัจตูโวการาสังสะลันตาพราวาเวและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีคันห้าแลคันหนึ่งและคันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานามอนุโมทันตูเตสยัง เยจีมังนับปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุมสัตว์เหล่านด้นทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่านด้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมะยาธินานะปุญญานาอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสตาโหตุอาเวลาสุขขาชีวิโนเขมัปะทันจ่าปะปนตุเตสะสะสิทธ สิทชัดตังสุภาเพราะเหตุคืออโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเป็นอยู่เป็นสุขเสมอเถอดแลจนถึงธาอังเกษตเถอ,อขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยนิพพาน็นสัจจธรรมและภาพแห่งความเป็นอนิสงส์แห่งการบูชาพรระัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสุภรพระบิพระธรรเหล่านี้ขอความสุสสวัดใสจงเกิดมีข้าพเจ้า ขอพ้นจากทุกภัยทั้งัวขอรับเจรจิญข้างโล้ทางทางขอสวดเทเวดาทั้งหลายโปรดอนุมโมทนานในการสวดสาธยายมระธรรมะเหล่านี้เมื่อนมโมทนานและโปรดเงินป้ายแก่ข้าพเจ้าและพระสูตรมงคลพระกิ่งผลิตพิณ่าไทยโมระมุนทีนน่สมเด็จพระยาณสาังวรและพร,พนระพรพนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นท,ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยใน,น,น,นภาพแห่งทวามริเริ่และคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ คุสมิข้ามชาตายการจัการสวดมนต์เจิตริพภาวนาขอรับถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบนนี้จงส่งถึงผู้มีศีลศรรารุวมส่วนมนตรเจิตริพภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรงในเรือง้าที่การงานอายุ นะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมทใ่้นักสานสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นทำสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและเจริญด้วยจิตหลุดพิพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนาสุขาคาระเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวล่าเสรีนุภาพและขอส่งผลบุญนี้ให้กับแม่ที่ชื่อโอลี่ที่เสียไปเมื่อปลายเดือนเมษายนีน้ด้วยเธอและขอส่งผลบุญให้กับนา่ชื่อเจโรทวีปีและดังโนที่หายออกจากบ้านปลายปลายเดือนธันวาคม2567และปลายเดือนเมษายน2568ด้าหกแปดให้มาส่งผลบุญนี้ดที่เด